เอาล่ะสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับเกี่ยวกับตู้กาชาฟรี นะครับครั้งนี้มีประกาศตู้กาชาฟรีมาแล้ว2ตู้ด้วยกันนะจะมีตู้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับเรามาเริ่มกันที่ตู้แรกก่อนเลยนะครับกับของฟรีตู้แรกแล้วก็ฟรี Brave Souls Summon นะครับตู้นี้เหมือนเดิมนะจะเป็นในเรื่องของการแจกฟรี10 วันนะครับคุณสามารถมาเปิดตู้นี้ได้เนี่ย10 วัน 10 ครั้งเลยนะเปิดได้วันละครั้งจะออกตัวละครทั้งหมด10 ตัวให้คุณนะครับแต่วันสุดท้ายเนี่ยเปิดครั้งที่10เนี่ยคุณจะได้การันตี5ดาวแน่นอน1ตัวละครนะเปิดฟรีนี้เปิดได้ทุกวันเลยอย่าลืมมาเปิดกันทุกๆวันนะครับ กิจกรรมนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนบ่าย 2 โมงอยู่จนถึงวันที่ 11 พฤษภาก่อนบ่าย 2 โมงนะครับระยะเวลาเนี่ยมันเกิน 10 วันก็จริงแต่ว่าคุณเปิดได้แค่ 10 วันเท่านั้นนะระยะเวลาที่เขาให้เกินเนี่ยเผื่อเพื่อนๆคนไหนตกหล่นนะครับลืมเข้าเกมบ้างหรือว่าเข้าเกมมาลืมเปิดบ้างอะไรพวกนี้นะครับระยะเวลามันก็จะเกินมาหน่อยซึ่งตัวละครในตู้ฟรีเนี่ยที่เขาโชว์ให้เราเห็นนะก็ดูดีเหมือนกันนะต้องบอกก่อนมันรวมๆนั่นแหละนะมันรวมหลายตู้เข้ามาอยู่ด้วยกันนะจะเป็นตัวละครตามเนื้อเรื่องปกตินะครับครั้งนี้ไม่ได้หยิบเทศกาลหรือว่าหยิบ limited เข้ามาอยู่ด้วยนะครับจะเป็นแค่ตัวละครภาคเนื้อเรื่องปกติแล้วก็ตัวละครพิเศษนะครับที่มันอยู่ในตู้ปกติอย่างอิจิโกะคิมซี่อุนคิโอล่าโก7ปีอิชิดะ7ปีอะไรพวกนี้นะครับตัวละครช่วงบนก็ดูดีนะเนี่ยยิง6ตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะครับขึ้นอยู่กับ การใช้งานที่แตกต่างกันนะหรือว่าจะเป็นพวกตัวละครตีกิวอย่างอาบิรามะอุลฮาระฮิรันโกะยังคงใช้งานได้ดีอยู่คังโยโรสะด้วยอ่ะไอพวกนี้คือแบบช่วยตีกิวได้ดีมีโทเซนด้วยนะครับไอพวกตัวละครตามในเรื่องปกตินั่นแหละบางตัวเนี่ยมันดูดีจัดๆเลยในการช่วยตีกิวนะครับถ้าเกิดได้มาอัพคัมภีร์เสริมหรือว่าได้เอามาใช้งานก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไปนะครับก็อย่าลืมมาเปิดกันด้วยสำหรับตู้ฟรีครั้งนี้นะ10 วันนะใครที่ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเกมหรือแบบบางคนเข้ามาตีกิวแล้วก็รอบางช่วงค่อยเข้ามาใหม่อะไรพวกนี้เนี่ย อาจจะต้องเข้ามาทุกวันเพื่อมาเปิดตู้นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกันเนาะแล้วก็ต่อมานะครับสำหรับตู้ฟรีตู้ที่2นะอันนี้คือดูดีมากๆกับฟรี Thousand Year Blood War Summon นะครับตู้นี้เป็นตู้ฟรีของตัวละครสงครามเลือดพันปีนะครับก็ตู้นี้จะเปิดได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นจะไม่เหมือนตู้เมื่อกี้ที่เปิดได้10 ครั้ง 10 วันนะอันนี้จะเปิดเพียงได้แค่ครั้งเดียวและก็ออกตัวละครแค่ตัวเดียวด้วยแต่ว่าตัวเดียวที่ออกให้คุณเนี่ยจะเป็นตัวละคร5ดาวแน่นอนนะครับตัวละครที่คุณจะได้เนี่ยคือตัวละครพวกนี้เลยนะตั้งแต่สงครามเลือดพันปีชุดที่1ยันชุดของคิวเก้แบมบิเอต้านะครับถึงตรงชุดนี้เลยก็เกือบใหม่นะใช้คำว่าเกือบใหม่ตัวละครที่มันดีๆในตู้นี้เนี่ยถ้าเกิดเอาแบบยังใช้งานได้ดีอยู่ได้จริงอยู่นะก็ ยาวเลยครับเนี่ย กินหมดเลยนะ ผมว่า2แถวข้างบนเนี่ยใช้งานได้อยู่นะปัจจุบันได้มาคือโอเคเลยแถวล่างๆมันก็เก่าไปแล้วนะครับแต่แถวบนคือโอเคสุดยังไงก็แล้วแต่มันคือของฟรีทุกคนนะเปิดได้ตัวอะไรก็ถือว่าโอเคแล้วนะเพราะเราก็ไม่ได้คาดหวังกับการแจกฟรีอะไรมากอยู่แล้วเนาะอยู่ดีๆเขาก็แจกมาให้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดได้ตัวละครดีๆมาถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าเกิดไม่ได้ตัวละครที่ดีๆก็ อย่าเศร้าไปนะมองว่ามันเป็นของฟรีก็พอนะครับระยะเวลาก็คือวันที่27 เมษายนบ่าย2โมงอยู่ถึงวันที่31 พฤษภาคมก่อนบ่าย2โมงนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยแบบเฮ้ยเถอะผมเพิ่งมาเริ่มเล่นจะเปิดได้ไหมได้ครับคือคุณมาเริ่มเล่นในระยะเวลาที่เขากำหนดก็มาเปิดตู้นี้ได้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็อย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะครับสำหรับของฟรีเนาะก็ประมาณนี้นะครับกับการอัปเดตข่าวสารข้อมูลตู้กาชาฟรีนะเพราะฉะนั้นผู้เล่นที่แบบไม่ได้เข้าเกมมาทุกวันเนี่ยอย่าลืมเข้ามาทุกวันเพื่อมาเปิดตู้กาชาฟรีด้วยนะยังไงก็แล้วแต่ให้มาเปิดครบ10 วันนะครับถ้าเกิดขาดวันใดวันหนึ่งไปแล้วมันไม่ได้การันตี step ที่10อันนี้ค่อนข้างน่าเสียดายเลยนะครับแล้วตอนนี้ตัวเกมได้ประกาศตู้กาชาใหม่มาแล้วนะกับตู้กาชา The Future Society นะซึ่ง เดี๋ยวผมค่อยทำข้อมูลสรุปมาอีกทีหนึ่งนะตอนนี้กำลังช็อกอยู่เหมือนกัน <laughs> นะบอกไปตลอดว่าท้ายเดือนเมษามีลุ้นน่าจะเป็น limited เพราะปกติแม่งเป็นแทบทุกปีนั่นแหละครับสมพรปากตามที่ผมบอกว่าไม่แน่ปีนี้อาจจะไม่เป็นก็ได้เพราะผมพูดแม่งไม่เป็นจริงๆด้วยนะ พอตูบอกว่ามันจะเป็น limited ปุ๊บแม่งไม่เป็นเลยศักดิ์สิทธิ์มาก <laughs> อุตส่าห์ประชดประชังไปครั้งนั้นบอกว่าไม่แน่นะปีนี้เผลอๆอาจจะไม่ใช่เป็นตัวละคร limited ก็ได้เพราะผมพูดแม่งไม่เป็นจริงๆโคตรสุดยอดนะครับแต่ยังก็แล้วแต่ตัวละครในตู้ภาพรวมคือดูดีนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกมาอีกทีนึงก็โปรดติดตามกันแล้วกันนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะเธอเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องวิดีโอผมด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยตอนนี้ทางช่องของผมเนี่ยมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกช่องของผมได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปหรือว่าพูดจาให้เพื่อนๆไม่พึงพอใจแต่อย่างใดไปก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะไว้เจอใหม่วิดีโอหน้านะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ